วันนี้นะครับเราจะมา test ให้ดูว่า ท่อมีผลยังไงกับรถ ซึ่งเราจะ test ด้วย Yamaha R เจ็ด นะ เรามีท่อทั้งหมด สาม ชุด ชุดแรกก็คือมาดูนี้ อันนี้จะเป็นท่อ full งานไทย ท่อ full หมายถึงว่าตัวคอท่อเนี่ยก็คือจะไม่มี cat และตัด cat ทิ้งแล้วก็เดินงานใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นปลายยาวนะ ตัวนี้เป็นปลายยาว ซึ่งจริงๆเรามีวัดม้าไปแล้ว แต่เดี๋ยวเรา test ให้ดูอีกรอบนึง ต่อมาจะเป็นท่อตัวนี้ Akrapovic ตัวนี้เป็น full system เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นท่อแท้ อ่า เราจะมา test ให้ดูว่าท่อแท้กับท่องานไทยมันต่างกันยังไง แล้วก็สุดท้ายถ้าใส่ท่อเดิมจะเป็นยังไง ติดตามดูในคลิปนี้กันได้ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นกราฟแรงม้าสูงสุดของท่อแต่ละใบที่ที่สามารถทำได้นะครับ ผมเอามาให้ดู สาม อันนะ อ่า มาดูดูกราฟนี้ก่อน ดูตรงดูชุดนี้ก่อนนะครับ ตารางนี้ก็คือจะมีทั้งหมด สาม condition condition หนึ่งก็คือ remap stock ก็คือท่อเดิม อันที่สอง remap full อาคา จะเป็นท่อ full อาคา ของ เอ็ม พี ศูนย์ เจ็ด นะครับ แล้วก็ remap full system ก็คือจะเป็นท่อ คอ full system ปลายยาวนะจ๊ะ ที่ที่เห็นในต้นคลิปนะ อ่ะ แรงที่สุดนะครับ จะเป็นของ อ่า เป็นของ Akrapovic นะครับ ก็คือเป็นสีเขียวตัวนี้ remap เป็น full อาคา นะ ก็กราฟจะเป็นเส้นสีเขียว เดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวผมให้ดูว่าชัดไหม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูงี้ อ่า เส้นสีเขียวตรงนี้ อ่า จริงๆ ท่อ full อาคา กับท่อปลายยาวนะครับ แรงม้าต่างกันนิดเดียวเองนะแล้วก็ช่วงกราฟเนี่ยก็หูไล่กันมากเลย อืม แต่ท่อเดิมนะ ก็ให้ torque ที่แตกต่างกันออกไป คือพอมาเป็น พอมันเป็นท่อพวกนี้ครับ มันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ มันไม่ได้เห็นผลแตกต่างชัดเจน ถ้าเทียบกับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ในอีกคลิปหนึ่งอะนะ อันนั้นแม่งเห็นแตกต่างกันชัดเจนเลยใส่ท่อไม่ใส่ท่อ remap ด้วยอะไรด้วย อ่า อันนี้เห็นผล จะเรียกว่าเห็นผลน้อยไหม ก็ไม่ได้น้อยมาก แต่ยังเห็นผลอยู่ แต่ถ้าผมถือว่า มันควรได้เห็นผลเยอะกว่านี้ ถ้าเป็นท่อที่มันดีกว่านี้เนาะ ซึ่งจะบอกก่อนว่า Full อา คา เนี่ยที่ได้แรงม้าแค่เท่านี้คือแบบมันเพิ่มมาแค่สามตัวเนี่ย มันเป็นท่อ Full อา คา ของ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ไม่ใช่ท่อ Full อา คา ของ อาร์ เจ็ด เพราะฉะนั้นเขาอาจจะออกแบบมาไม่ match กันกับตัว อาร์ เจ็ด นะครับ ก็ถ้าสังเกตนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อันนี้มันคือท่อเดิม ท่อเดิมของ อาร์ เจ็ด มันจะมีตัวนี้นะครับ เป็นน่าจะเป็น catalytic converter เนาะ แล้วค่อยออกไปเป็นท่อพัก อ่า ข้างล่าง ซึ่งถ้าเป็นของ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด อยู่ไหนหยิบมาดูหน่อย อ่ะ อันนี้จะเป็นของ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้นะครับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด จะไม่มี cat นี่ จะไม่มี cat ตรงนี้ จะเข้ามาที่นี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องของ back pressure ในภายในท่ออะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับ ใส่ท่อมีผลไหม เปลี่ยนท่อมีผล ท่อโล่งมีผล ก็คือท่อเดิมมันคงอั้นแหละนะจ๊ะ แล้วก็แต่ท่อโล่งๆมากๆเนี่ย เราไม่มี test เออ ก็เอาเป็นว่าถ้างบถึงแค่ full system ก็ได้ หมายถึงว่า full system งานไทย ปลายดาบปลายกระป๋องก็แรงม้าเพิ่มแหละ เออ แต่บางทีช่วงต้นมันอาจจะหายไป แต่ต้องเข้าใจว่ารถคันนี้มันเป็นรถ remap เนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ remap แล้วแต่งอะไรบางอย่างจนได้torque เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เอารถต่างๆมาทดลองนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกดแม่งให้หมดแหละ กดมาเลยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากขึ้น dyno นะครับ เรามีให้บริการนะ อยากจะแค่วัดแรงม้าเฉยๆก็ได้ เราคิดไม่แพงนะครับ คันละ ห้าร้อย บาทนะ สามารถเข้ามาได้เลย เราจะวัดจนกว่าจะเจอแรงม้าสูงสุดให้ แล้วก็เราจะช่วยดูเรื่องของกราฟ ช่วยดูเรื่องของ เอ เอฟ ต่างๆให้นะครับ ว่ารถของคุณสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าใครอยากมีงานวิจัยแบบว่าอยากทดสอบว่า เอ้ย ท่อ ท่อโล่ง ท่ออะไรพวกนี้เอาของเข้ามาลอง inbox มาคุยกันนะ เรายินดีที่จะร่วมวิจัยไปกับคุณเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยาก remap อยาก reflash Quick Shifter เรามีหมดนะครับ ตัวนี้ ไหนวะ dlogtech Quick Shifter นะครับ เรามีให้หมด อยากจบ อยากแรง ทักมา inbox มานะครับ มีให้ทุกอย่าง สวัสดีครับ